ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เบื้องลึกแม่ทัพใหญ่ไม่มีวันขายชาติ กาดคนสนิทบิ๊กตู่ ผบ.หน่วยเฉพาะกิจคอแดง เก้าศูนย์สี่ อำนาจเต็ม คุมกำลังพิเศษ สามเหล่าทัพ รัฐประหาร จากที่มีการรายงานถึงการปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนสระแก้ว ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อกองทัพภาคที่หนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวแม่ทัพค่ะ ซึ่งในความจริงมีข้อมูลเชิงลึกที่อยากให้ประชาชนคนไทยได้รับทราบร่วมกันกับข้อกล่าวหาว่าเท็จหรือว่าจริงอย่างไร ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่หนึ่งได้มีการชี้แจงข้อเท็จจริง เรื่องของการรื้อเครื่องกีดขวางจากผลการเจรจาระหว่างกัมพูชาและไทย จากการประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาค อาร์ บี ซี ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสระแก้ว ของภูมิภาคทหารที่ ห้า ประเทศกัมพูชา ที่ปรากฏข้อความบางส่วนในประเด็นเรื่องของทั้งสองฝ่าย ได้มีการตกลงหารือถึงมาตรการปฏิบัติเพื่อที่จะจัดการกับรั้วลวดหนาม ยางรถยนต์ และสิ่งกีดขวางอื่นๆกองทัพภาคที่หนึ่งขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงข้อความดังกล่าวเป็นเพียงคำกล่าวฝ่ายเดียวที่ไม่ได้เป็นข้อหารือในการจัดทำบันทึกเอกสารข้อตกลงของคณะกรรมการและคณะเลขานุการของทั้งสองฝ่ายแต่ปรากฏอยู่ในคำกล่าวของรองผบ.ทบ.ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้อยู่ในบันทึกเอกสารข้อตกลงของคณะกรรมการและคณะเลขานุการของทั้งสองฝ่ายต่อมาในวันเดียวกัน ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ได้มีการชี้แจงปมต่างๆที่เป็นประเด็นข่าว สี่ ประเด็น โดยยืนยันว่ากองทัพภาคที่หนึ่งมีการใช้แผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เช่นเดียวกับกองทัพภาคที่สอง แต่ลักษณะพื้นที่มีความแตกต่างกัน เพราะกองทัพภาคที่สองมีลักษณะภูมิประเทศเด่นชัด เป็นแนวเทือกเขาพนมดงรัก บางจุดมีหน้าผาชัดเจนเป็นป่าเขาต่างจากพื้นที่ภาคที่หนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยชุมชนขนาดใหญ่ของทั้งสองฝั่ง ลักษณะดินต่อดิน ยกเว้นบางช่วงที่อาจเป็นแนวคลอง ยังมีบางหลักเขตที่ฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมรับ จึงเป็นที่มาของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ทำไว้ระหว่างรัฐบาล และได้รับความยินยอมจากทั้งสองประเทศตรงกัน ว่าในจุดที่ตกลงไม่ได้จะมีการเข้าไปเปลี่ยนแปลงใดๆ ยืนยันว่าการปฏิบัติการของกองทัพภาคที่หนึ่งช่วยยับยั้งการไปเพิ่มเติมกำลังของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สอง แม่ทัพภาคที่หนึ่งยังมีการกล่าวถึงการปฏิบัติต่อพื้นที่บ้านหนองจานที่กำลังเป็นข่าวในขณะนี้ว่าได้พยายามที่จะผลักดันถอดถอนทหารกัมพูชาออกไปโดยไม่มีการปะทะหลังจากนั้นจึงมีการวางแนวรั้วลวดหนามเพื่อควบคุมพื้นที่ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามกลับเข้ามาการวางรั้วลวดหนามเป็นหลักการรบป้องกันตนเองมิใช่หลักเขตแดนตามที่เป็นข่าวและบ้านหนองจานระหว่างหลักเขตที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด ไม่มีหมุดหลักเขตเป็นพื้นที่ราบจึงวางรั้วลวดหนามเพื่อป้องกันตนเอง กองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันศักดิ์ศรีการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติและความปลอดภัยของประชาชนและทรัพย์สินไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพภาคที่หนึ่งล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook ของไทยเพลสค่ะได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวไว้ว่า มองเครื่องแบบแม่ทัพภาคที่หนึ่งดูเครื่องหมายบนเสื้อท่านไม่มีวันขายชาติได้หรอกพร้อมซัดอริราชศัตรูทุกเมื่อถ้ากระสุนตกในพื้นที่โดยเมื่อข้อความดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบางข้อความค่ะก็มีการระบุถึงเครื่องแบบของแม่ทัพภาคที่หนึ่งเช่นสังเกตเห็นอาร์มแขนขวาและเสื้อคอแดงแล้วจะเข้าใจอย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการตรวจสอบถึงที่มาของเสื้อคอแดงและอาร์มบริเวณแขนของแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็พบข้อมูลที่สำคัญเบื้องต้นว่าหน่วยชกทมรอเก้าศูนย์สี่หรือชื่อเต็มค่ะเรียกว่าหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่มีตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่เปลี่ยนจากผู้บัญชาการทหารบกมาเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งโดยเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีการแต่งตั้งพลเอกพนาแคล้วปอทุกข์ผบ.ทบ.คนปัจจุบันเป็นผบ.หน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่คนใหม่โดยมีการเปลี่ยนผบ.หน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่จากผบ.ทบ.ลงมาเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งแทนหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่จะตั้งค่ะขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกอบด้วยกำลังทหารรักษาพระองค์ทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด หน่วยจัดกำลังจาก สาม เหล่าทัพคือกองทัพบก หกสิบเจ็ด หน่วยกองทัพเรือ เจ็ด หน่วยและกองทัพอากาศ สิบสาม หน่วยต่อมามีการโอนย้ายกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และกรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เข้าไปสังกัดหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ทำให้หน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่ลดเหลือ เจ็ดสิบเก้า หน่วยเป็นกองทัพบก ห้าสิบเก้า หน่วยกองทัพเรือ เจ็ด หน่วยและกองทัพอากาศ สิบสาม หน่วยกองกำลังทั้งสามเหล่าทัพค่ะที่สังกัดในหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่หากเป็นช่วงเวลาปฏิบัติปกติทุกหน่วยจะขึ้นตรงกับหน่วยต้นสังกัดแต่หากมีความจำเป็นต้องใช้กำลังในกรณีฉุกเฉินทางด้านของผบ.หน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่ก็จะมีอำนาจสั่งการกำลังทุกหน่วยในสังกัดทันทีอำนาจของผบ.หน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่ที่คุมกำลังของทั้งสามเหล่าทัพซึ่งก็เป็นกำลังหลักรอบพระนครและเคยเป็นกำลังสำคัญค่ะที่ใช้ในการรัฐประหารจึงเป็นอำนาจที่สร้างสมดุลและดึงกำลังที่จะใช้ในการรัฐประหารออกมาจากหน่วยหลักตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา หากเกิดสถานการณ์ไม่คาดฝันและแม่ทัพภาคที่หนึ่งมีความจำเป็นต้องใช้กำลังในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาพระนคร ก็จะสามารถใช้อำนาจสั่งการในนามผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายที่จะบังคับใช้กำลังสำคัญทั้งสามเหล่าทัพในลักษณะอำนาจเต็ม เปิดทางให้แม่ทัพภาคที่หนึ่งสามารถสั่งการกำลังหน่วยเฉพาะกิจทั้งสามเหล่าทัพได้อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามที่ของคริติกค่ะเคยมีการนำเสนอตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งซึ่งก็มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะก้าวสู่ตำแหน่งผบ.ทบ.ด้วย ซึ่งหากมีสถานการณ์ฉุกเฉินยังมีอำนาจในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาพระนครตามแผนไพรีพินาศตามพรบความมั่นคงและต้องไม่ลืมว่าพลโทอมฤตหรือว่าบิ๊กใหญ่เป็นทหารเสือทั้งยังเคยเป็นบอดี้การ์ดตามประกบบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในสมัยนั่งนายกรัฐมนตรีอีกทั้งปัจจุบันค่ะก็ยังถือว่าเป็นน้องรักคนสนิทอีกด้วย
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม